ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยมีบ้านเมืองของชาวไทยตั้งถิ่นฐานและเจริญรุ่งเรืองในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำอันสมบูรณ์เช่นหริภุญชัยสะหลวงสองแควศรีสัชนาลัยสุโขทัยสุพรรณบุรีลพบุรีนครศรีธรรมราช การเกิดขึ้นของอาณาจักรสุโขทัยในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด จึงเนื่องจากปัจจัยที่พร้อมทั้งสภาพภูมิศาสตร์ตำแหน่งที่ตั้งที่สามารถควบคุมเส้นทางการค้าและการคมนาคมระหว่างบ้านเมืองและปัจจัยทางสังคมที่เกิดจากอิทธิพลของเขมรโบราณที่เคยยิ่งใหญ่ได้เสื่อมอำนาจลงรวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติของผู้นำไทยที่ร่วมมือร่วมใจกันสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักรไทย จารึกวัดศรีชุมได้บอกเล่าเรื่องราวการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยว่า เมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมสิ้นพระชนขอมสมัดโขลนลำพงได้นำกำลังเข้ายึดเมืองสุโขทัยศรีสัชนาลัยผู้นำไทยสองคนคือพ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางหาวได้รวบรวมชาวไทยขับไล่พวกขอมออกไปได้สำเร็จ พ่อขุนบางกลางหาวได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตปฐมกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงปกครองสืบต่อกันมาเก้าพระองค์ เมืองต่างๆในบริเวณลุ่มแม่น้ำปิงยมน่านได้พัฒนาขึ้นจากชุมชนทางการค้าโบราณระหว่างกลุ่มบ้านเมืองในบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงกับบ้านเมืองในลุ่มน้ำน่านบ้านเมืองในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาทางตะวันตกไปถึงฝั่งทะเลอันดามันทางใต้ถึงอ่าวไทยนครศรีธรรมราช ขอบเขตของอาณาจักรสุโขทัยขยายออกไปอย่างกว้างขวางในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ดังปรากฏชื่อเมืองต่างๆในจารึกพ่อขุนรามคำแหง ที่น่าศึกษายิ่งคือมีระบบการจัดผังเมืองอย่างชาญฉลาดพบว่า กรุงสุโขทัยมีร่องรอยคูน้ำคันดินกำแพงเมืองมีการระบายน้ำจากภูเขาสูงผ่านตัวเมืองไปลงแม่น้ำยม ยามน้ำหลากมีตระพังเก็บกักน้ำมีสรีดพงหรือทำนบพระร่วงผันน้ำมาเก็บกักไว้ใช้ในยามแล้ง ข้อความในจารึกหลักที่หนึ่งยังแสดงย่านที่อยู่อาศัย ย่านตลาดการค้า ไร่นา และบริเวณศูนย์กลางทางศาสนา ประกอบด้วยพระอารามใหญ่น้อย สถูปเจดีย์ พระพุทธรูปมากมาย เนื่องจากพ่อขุนรามคำแหงของสุโขทัยนั้นทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง จึงให้สถาปนาพระอารามใหญ่น้อย ทั้งฝ่ายคามวาสีและอรัญญวาสี สร้างพระบรมธาตุเพื่อสักการะบูชา ปลูกต้นศรีมหาโพธิ์รวมทั้งอาราธนาพระสงฆ์ผู้รู้มาเผยแผ่พระธรรมคำสอน ดังความที่ว่า กลางเมืองสุโขทัยนี้มีพิหาร มีพระพุทธรูปทอง มีพระอัฏฐารส มีพระพุทธรูปอันใหญ่ มีพระพุทธรูปอันราม มีพิหารอันใหญ่ มีพิหารอันราม หลักฐานเหล่านี้ยังได้สะท้อนให้เห็นภาพบ้านเมืองสุโขทัยอันใหญ่โตกว้างขวางสวยงาม รวมทั้งอาชีพการทำมาหากินของผู้คนชาวสุโขทัย ดังความในจารึกที่บอกว่า เมืองสุโขทัยนี้ดี เจ้าเมืองบ่เอาจะกอบในไพร่ หลู่ทางเพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย ใครจักใคร่ค้าช้างค้า ใครจักใคร่ค้าม้าค้า ใครจักใคร่ค้าเงินค้าทองค้า นอกกำแพงเมืองด้านทิศเหนือของเมืองสุโขทัย และที่เมืองศรีสัชนาลัย ยังเป็นแหล่งอุตสาหกรรมผลิตเครื่องถ้วยชาม เป็นสินค้าออกเพิ่มพูนรายได้ที่สำคัญด้วย แม้อาณาจักรสุโขทัยจะหมดอำนาจทางการเมือง ถูกผนวกเข้ากับกรุงศรีอยุธยา อาณาจักรใหม่ของคนไทยในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แต่มรดกทางอารยธรรมยังคงหยั่งรากลึกในสังคมไทยตลอดมากว่า เจ็ดร้อย ปี